ประโยชน์ 15 อย่างของข้าวโพดในการช่วยบำรุงสุขภาพ ก่อนที่จะเข้าไปรู้จักกัน ฝากกดแชร์ ไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าหากคุณรับประทานข้าวโพดเป็นประจำจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. ช่วยบำรุงร่างกาย 2. มีประโยชน์มากช่วยบำรุงหัวใจ 3. ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนสำหรับผู้หญิง 4. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการปรับสมดุลของเบาหวาน 5. มีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตสูง 6. ช่วยให้เจริญอาหาร 7. มีส่วนช่วยบรรเทาแผลในกระเพาะอาหารได้ 8. ช่วยบำรุงปอด 9. มีประโยชน์บำรุงหลอดเลือด 10. เมื่อรับประทานเป็นประจำมีส่วนช่วยฟอกเลือด 11. ช่วยขับเสมหะ 12. ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโพรงจมูกอักเสบ 13. เมื่อรับประทานเป็นประจำสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยอักเสบของกล้ามเนื้อได้ 14. มีประโยชน์ทางอ้อมในการช่วยบำรุงทรวงอกสำหรับผู้หญิง 15 เหมาะกับผู้สูงวัยช่วยบำรุงกระเพาะอาหารและระบบการย่อย รวมไปถึงการดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้ครับ เป็นไงบ้างครับ ประโยชน์ 15 อย่างของข้าวโพดในครั้งนี้ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ